In audio. In audio. In audio. In audio.
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวกระทุ่มแบนนะครับ แล้ววันนี้ก็มาสัมภาษณ์อีกหนึ่งบุคคลที่เขามีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เขาชอบแอบหรือซ่อนอยู่หลังชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ remap คนหนึ่งที่ดังมาก แล้วปัจจุบันเพื่อนๆเรียกกันว่าอาจารย์อ้ำสวัสดีครับอ้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ถามนิดนึงอ้ำอันนี้เป็นคำถามที่ข้องใจเลย
ครับ ครับ
ทำไมถึงเป็นอาจารย์อ้ำ
ทำไมถึงเป็นอาจารย์อ้ำเหรอครับก็อย่างแรกเลยอ่ะอาจจะเริ่มทำ remap มา
กี่ปีละ
ก็น่าจะ6 ปีแล้วครับ
6 ปี
ใช่ครับ
นี่คือเล่น remap อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ6 ปีแล้ว
นะครับแล้วทำไมเพื่อนๆถึงเรียกกันว่าอาจารย์ แล้วทำไมถึงมีลูกศิษย์ลูกหาในวงการเยอะ
เมื่อถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ4-5 ปีก่อนนะครับมันยังการสอน
ครับ
remap ในบ้านเราอะครับยังไม่ได้แพร่หลายครับ
โอเค
ผมกับเพื่อนๆในทีม
ครับ
Speed Lab ก็เลยเปิดสอน
ครับ
remap กันครับ ใช่ครับ
ก็คือเปิดสอนเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ใช่ครับ
กี่วันครับในการสอน remap เนี่ย
ในการสอนตอนนั้นเนี่ยสอนประมาณ3 วันครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
เดี๋ยวนะ 3 วัน
ใช่ครับ
เอาพี่เห็นเดี๋ยวนี้หิ้วกระเป๋าไปใบหนึ่งไปซื้อโปรแกรม remap นี่คือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ถ้าจะเรียนกับอ้ำต้องรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยอะครับก็ต้องรู้พื้นฐานของเครื่องยนต์ก่อนครับแล้วก็การใช้โน้ตบุ๊กการใช้โปรแกรมครับ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ3 วันนี่คือเรียน ทั้งวันเลย
ใช่ครับ
จนใช้งานได้
จนใช้งานได้ครับแต่อันเนี้ยก็จะได้แค่พื้นฐานครับ
เดี๋ยวนะ3 วันนี่พื้นฐาน
ได้แค่พื้นฐานใช่ครับ
พี่ถามนิดนึงแล้วไอ้ที่เดี๋ยวนี้มันหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวแล้วก็ เดินเข้ามาแล้วก็รับ remap ตามบ้านราคา 1,500 บาทต่างกันไหม
ต่างกันไหมล่ะครับต้องบอกก่อนว่าคนที่มีความรู้จริงๆ
ครับ
ก็มีครับแต่ว่ามือใหม่ที่ยังไม่เชี่ยวชาญก็มีครับ
ครับ อันตรายไหมถ้ามือใหม่
อันตรายครับ
เห็นเมื่อก่อนเรามีปัญหาเรื่องการ remap ว่า ทำให้มีโอกาสทำให้กล่อง ECU เสียหายจริงไหม
จริงครับ
จริงด้วย
ใช่ครับ
แล้วถ้า อาการไหนที่ทำให้กล่อง ECU เสียหาย
ในขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมอะครับพี่
ครับ
มันจะมีในจุดบางจุดเนี่ยที่มันไม่สามารถจูนได้ เมื่อเราไปปรับจูนในจุดนั้นผิดนะครับมันก็จะเกาะเวลาเราป้อนข้อมูลกลับไปในกล่องปุ๊บกล่องก็จะล็อกทันทีเลย
พี่เข้าใจถูกไหมว่าถ้า step ของอ้ำก็คือดึงข้อมูลออกมาก่อน
ใช่ครับ
จากกล่อง ECU เดิมคือป้องกันการเสียหาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อย เขียนอีกโปรแกรมหนึ่งใส่เข้าไปใหม่
ใช่ครับ
พี่ถามนิดนึง อันนี้คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้
ครับ
remap แล้วมันเปลืองจริงๆเปล่าหรือว่ามันประหยัดขึ้น
remap เนี่ยถ้าเราจูนอย่างถูกวิธีอะครับมันประหยัดขึ้นครับ
ครับ ประหยัด
ใช่ครับ
อ้าวมันแรงไม่เหรอแล้วมันจะประหยัดยังไงอะ
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่
ครับ
อย่างแรกเลยอ่ะถ้าพูดในหลักการจริงๆอ่ะเหมือนเราเพิ่มน้ำมันเราเพิ่มแรงดันแล้วเนี่ยมันจะต้องกินน้ำมันขึ้นครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
แต่ด้วยความที่ว่าหลังจากการเราปรับจูนไปแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ด้วยความที่น้ำหนักรถอะมันเยอะ
ครับ
แต่พอเราปรับจูนให้แรงขึ้นนะครับมันเอาชนะแรงเสียดทานได้ไวขึ้น
อ๋อพอดีเขาเรียกว่าพอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังง่ายๆก็คือรถเนี่ยบางทีถ้า เราไม่ได้ remap บางทีเราก็ต้องเหยียบคันเร่งแรงเพื่อให้รถมันออกตัวได้พอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี่คือเราทำน้ำมันให้มันพอดี
ใช่ครับ
เวลาเรา remap เนี่ยเราทำอะไรกับมันบ้างครับ
ก็ปรับจูนดันรางยกหัวฉีด
อ่าฮะ
จูน torque จูน IQ ประมาณเนี้ยครับพี่
พี่ถามนิดหนึ่งพอดีเนี่ยคันนี้มาเป็นสดๆร้อนๆเลยรถเดิมๆประมาณ100คือใส่ยางมาประมาณ120กว่าแรงม้า
ใช่ครับ
เดิมๆเขาน่าจะสเปคนะเขาจะน่าประมาณ140ป่ะคันนี้
อ่าเดิมๆถ้าเกิด
ถ้าไม่เปลี่ยนยาง
ถ้าไม่เปลี่ยนยางก็จะประมาณ135ครับ
135อ่ะประมาณ135 140 วันนี้ตะกี้ดูจาก
ครับ
dyno คือ 125จบเบ็ดเสร็จกระบวนการมันต้องขึ้นไปเท่าไหร่
ใช่ครับ อย่างคันนี้ก็คิดไว้ว่าจะประมาณ200มาครับ
ประมาณ200ม้าขึ้นมา70กว่าตัว
ใช่ครับ
นี่คือ standard เลยหรือเปล่า
เพิ่มจากรถอันนี้รถ standard เลยครับ
ไม่หมายความว่านี่คือมาตรฐานในการ remap เลยป่ะว่ามันจะขึ้นประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่าแล้วแต่คุย
จริงๆสำหรับรถรุ่นนี้ครับ
สำหรับรถนี้เอานี่คือรุ่นนี้คือมาปุ๊บก็
ใช่ครับ ได้ประมาณนี้
70กว่าตัว
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ถามนิดนึงอย่างเจ้าของรถเนี่ยอย่างคันนี้ตะกี้เปิดห้องเครื่องมาเนี่ย คือโล่งโจ้งเลยไม่มีอะไรเลยคือนี่คือเดิมสนิท
ใช่ครับ เดิมๆเลยครับเดิมสนิทเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยคือ remap อย่างเดียว
ใช่ครับ
ทำไมต้อง re บน dyno นี่เป็นข้องใจบางคนบอกโอ้ย re ถนนดีกว่าทำไม
อ่า
อาจารย์อ้ำถึงต้องให้ re บน dyno
จริงๆถนนไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็ดีครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่า
ครับ
ถนนประเทศไทยเนี่ยมันไหนจะมอเตอร์ไซค์รถยนต์เรื่องความปลอดภัย
ครับ
มันก็เป็นส่วนสำคัญครับ
พี่ถามนิดนึงบางคนบอกว่า remap เนี่ยมันตายไปแล้วในวงการมันตายไปแล้วตอนนี้มันตายไหมถามนิดนึง
ผมว่าไม่ตายครับพี่ไม่ตายครับ
ไม่ตายใช่ไหม ต้องจองคิวอยู่ไหมตอนนี้
ต้องตอนคิวกันอยู่ครับ
ต้องจองคิว
ครับ
แล้วพี่ถามนิดนึงระหว่างเราขึ้น dyno เนี่ยมันจะเนียนกว่าไหมกับเราที่ไป
อ่า
test ที่ถนน
เนียนกว่าครับอย่างแรกเลยอ่ะมันดูในแต่ละรอบแต่ละย่านได้ในการจูนครับพี่
เนียนกว่า อ่ะพี่เคยถามแต่ละคนเนี่ยบุคลิกในการจูนของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมครับ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
ของอ้ำนี่บุคลิกแบบไหน
อย่างผมเหรอ บุคลิกอย่างผมอาจจะเป็นสไตล์ที่ว่าแบบขับง่ายๆเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆครับไม่ใช่ครับเนียนๆไม่แรงจนฉูดฉาดเกินไปครับ
อืม เนียนๆแล้วแรงๆทำได้ไหม
ได้ครับ
อืม
ก็แล้วก็บอกผมก็ปรับให้ได้
ก็คือพูดง่ายๆคือจัดให้ตามความชอบ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ คือจริงๆพี่ก็ยังข้องใจคือปัจจุบันที่พี่คุยหลายๆคนเขาก็ยังกลัวอยู่เรื่องกล่องพัง
ครับ
มีประสบการณ์ไหมเรื่องพวกนี้คนที่มาแก้เยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า ถามว่ามีประสบการณ์ไหมมีครับก็มีแบบบางที
ครับ
กล่องเสียจากการ remap มาจริงๆมันไม่ได้เสียครับมันแค่ปิดสวิตช์ตัวเองครับ
อ่า
เราก็มีเครื่องมือที่สามารถเปิด สวิตช์มันได้ครับกลับให้มันกลับมาเป็นปกติได้ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเวลาแต่ละอู่ remap มันก็จะมีปัญหาเรื่องว่าบางคนก็บอกว่า stand alone ดีกว่า
ครับ
อันนี้เข้าเรื่องนะเข้าเรื่องซีเรียส stand alone ดีกว่าหรือ piggyback ดีกว่าอ้ำว่า อันไหน
อันไหนดีกว่าล่ะครับ
เออ
ถ้าเกิดเป็นรถบ้านใช้งานเนี่ยผมว่า remap ก็ตอบโจทย์ครับ
ครับครับ ครับ
แต่ถ้าเริ่มซิ่งไปหน่อยเนี่ยจะมีกล่อง piggyback ด้วยก็ดีครับ
กล่องพ่วง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือทำไมมันต่างกันยังไงพี่ไม่เข้าใจหรือว่า มันจูนสดได้หรือยังไง
อ่ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่
ครับ
remap เนี่ยครับนะอย่างรุ่นอันเนี้ยเป็นอิซูซุ
ครับ
ในเวลาในการ ดูดไฟล์ออกมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ40นาทีครับ
ใช่ใช่นาน
อัดไฟล์เข้าไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ15นาทีครับแต่ว่าถ้าสมมติรถมีกล่อง piggyback ด้วยเนี่ยมันสามารถจูนเก็บ
จูนสด
ได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องแบบแก้ครั้งหนึ่ง15นาที15นาที
อ๋อเพราะว่าจริงๆพี่เคยเห็นนะเวลาไปนั่งหลับกันเลยคนขับล้อบางทีจะแข่งไม่ได้เพราะฉะนั้นรถแข่งสมควรจะเป็นกล่องพ่วง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมควรน่าจะมี
แล้ว stand alone
standalone เนี่ยครับมันเหมาะกับรถแข่งมากกว่ารถบ้านครับพี่
มืออาชีพเลย
ใช่ครับ
มันจะเปิดได้มากกว่าป่ะหรือยังไง
มันจูนได้มากกว่าแล้วมันก็ไม่ได้สนใจว่าจะบอกไงดีมันไม่ต้องเน้นความนิ่มนวลมันเน้นเพื่อความแรงอย่างเดียว
ไม่ต้องสนใจค่าเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
พูดง่ายคือเปิดน้ำมันเต็มที่
ใช่จูนอยากได้อะไรใส่ไปเลยครับ
ใส่ให้เต็มที่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ถามนิดนึงอย่างอาจารย์อ้ำเนี่ยพี่เห็นว่าจริงๆจูนรถเก่งด้วย
จูนด้วยครับพี่
ทุกรถ
ก็แทบทุกรุ่นเลยครับพี่
หลักการเหมือนกัน
ใกล้ใกล้เคียงกันครับพี่
แล้วปกติเนี่ยเวลาเราจูนเนี่ยเวลาเราขึ้น dyno เราต้องใช้ภาษาวัยรุ่นเราเขี่ยให้ลูกค้าเลยหรือเปล่าถ้าเรามีรู้สึกว่า มันยังไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าอย่างจูนเนี่ยก็
อ่า
ต้องถามก่อนว่าลูกค้าเนี่ยขับขี่แบบไหน
อ่าฮะ
อยากได้ประมาณไหนเราก็จะปรับประมาณนึงครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการพูดคุยกันว่าแบบนี้พอไหมปรับเพิ่มไหม
อ๋อก็ให้ลูกค้าไป
ครับ
test เลย
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราจูนบน dyno เสร็จเนี่ยก็มีไป test กันครับ
test ว่าดีไหม
ใช่ครับ
พอไหม
ใช่ครับ
200โอ้โหพี่ถามนิดนึงเอาค่ากลางๆแล้วกัน
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยค่า dyno เนี่ยค่าจูนแบบขึ้น dyno เนี่ยโดยประมาณ
ครับ
เท่าไหร่ราคา
ราคาค่าจูนถ้าเป็นผมเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ5,000กว่าบาทครับ
5,000 บาทโดยประมาณ
ใช่ครับ
นะครับแล้วแต่ว่าคุณต้องการแบบไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อีกรุ่นหนึ่งอืดมากอันนี้ทีมงานพี่ก็ใช้อยู่ Fortuner
ครับ
เครื่องวีโก้จูนได้ไหมเพราะตะกี้พูดถึง2ในวีโก้
จูนได้ครับ
เหมือนกันไหม
จะแตกต่างจากที่
เครื่อง 3,000 อ่ะเอาตัวใหม่ Fortuner ตัวใหม่เครื่อง 2,800 ม้าประมาณสักน่าจะก็ประมาณ100
2008ครับ
150 60ป่ะ เดิมๆ
2008ตัวใหม่ตอนนี้แรงม้ามันอยู่224ครับ
อ๋อ220แล้วขึ้นเท่าไหร่ครับ
ค่าจูนเหรอครับพี่ก็เท่ากันครับพี่
ถ้า ไม่ขึ้นแรงม้าขึ้น
และแรงม้าขึ้นเป็น Fortuner อ่ะคือจะบอกไงดีแรงม้าเขาค่อนข้างเค้นมาอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็จะได้เพิ่มมาอีกประมาณ20ตัวครับ
เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกก่อนว่า พี่ดูจากอาการแล้วเหมือนกับ โตโยต้าชอบทำแบบนี้นะเครื่องสองค่อยๆขยับขึ้นมาแต่ก็เป็นการขยายจากกล่องขยายจากนิดๆหน่อยๆเครื่องเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ขยายเสื้อบ้างอะไรว่ากันไปคือขยายลูกบ้าง
ครับ
นิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
Fortuner มาแล้วขับสนุกขึ้นไหม
ขับสนุกขึ้นครับขับสนุกขึ้นเยอะครับ
แล้วถ้าพี่เปลี่ยนเทอร์โบมาลูกนึงเปลี่ยน cam มาหน่อยนึง
ครับ
มา remap ได้ไหม
ได้ครับ
คือพูดง่ายๆคือรถทุกแบบ
ได้หมดเลยครับ
อันนี้พูดข้อดีไปแล้วข้อเสีย มันต้องมีมั่งสิ
ข้อเสียแล้วครับพี่เสียตังค์ก่อนเลยครับอย่างแรก
ใช่ เสียตังค์โอเค คนนี้ชัดเจนคนนี้ชัดเจนอะแล้วอะไรต่อ
อย่างแรกเลยถ้ารถยังอยู่ในประกันนะครับ
ครับ
หมดประกันแน่นอนครับอย่างหนึ่ง
อ๋อคือเขาไม่ให้ไม่แน่คือประกันหมดแน่นอนเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ถ้าแนะนำคือคุณต้องวัดใจแล้วว่า
ใช่ครับ
แล้วศูนย์เขารู้เหรอแล้วว่าเรา remap
เดี๋ยวนี้เครื่องมือในศูนย์เนี่ยค่อนข้างทันสมัยครับก็รู้
เขาจับได้ใช่ไหมว่า time ที่เวลาไปอัปเดตเมื่อไหร่
จับได้ ได้ถ้าเขาจะเช็คจริงเช็คได้ครับ
อ๋อ นั่นก็หมายความว่า คือประกันหมดแล้วอะไรอีกเสียตังค์ประกันหมด
ครับ
อย่างอื่น
เสียตังค์ มันจะเป็นประมาณแบบว่าถ้าเกิดเราจูน จะบอกไงดี เหมือนมันมีการปรับจูนหลายแบบ
ครับครับ
ถ้าเราปรับจูนอย่างพอดีนะอันเนี้ย save น้ำมันประหยัดค่าใช้จ่าย
เทน้ำมัน แรง
แรงในประมาณหนึ่งครับพี่
อืม อืม
ซึ่งประมาณเนี้ยถ้าลูกค้าพอใจโอเคผมว่ามันก็จบแต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งเส้นแบบแบบปรับเกินปรับจูนเกิน limit
เออพังไหม
พังครับพังจริงครับ
อันนี้ต้องคุยกับลูกค้าไหมเพราะบางคนบอกว่า อาจารย์อ้ำจูนไปแล้วขึ้นมาประมาณนี้ขึ้นมาสมมติว่าคันนี้ขึ้นมา75ตัว
ครับ
ลูกค้าบอกไม่เอาผมอยากได้100ตัว
ครับ
เราปฏิเสธลูกค้าไหม
ต้องปฏิเสธครับ
คือไม่เอาไม่ทำ
ถ้ามันเกิน limit อะเรารู้ว่าปรับไปแล้วเนี่ย
พังแน่
มันพังแน่เราก็จะบอกเขาได้
บางทีลูกค้าเขาอยากให้ลูกออกมายิ้มข้างนอกเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
คือรู้เลยใช่ไหมคือ
ใช่ครับ
ฟังเสียงแล้วถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์มาเนี่ยเราเวลาเราตะกี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าของอ้ำก็มีอู่อยู่ใช่ไหมครับคือเราดูให้ก่อนเลยไหมว่าถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์
ใช่ครับ ถ้าเครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ยอย่างคันนี้ก็จะมีไปเช็คก่อนครับเช็คกล้องเช็ค ความพร้อมนู่นนี่นั่นก่อน
พี่เห็นเปลี่ยนกองเลย
ใช่ครับ
โดยปกติก็คือเปลี่ยนกองแล้วก็ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับใช่
เพราะว่าต้องให้มันแบบสมบูรณ์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอเราทำไปนานๆอ่ะ มีประกันไหมสมมติว่าเราเนี่ยเรา remap ไปประมาณสัก ปีนึงเครื่องมันเริ่มมีอาการเสียงมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมารีใหม่อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ก็คือตามสภาพเครื่องเลยไหมหรือว่า
ใช่ครับอย่างใน remap เนี่ยเวลาเราโปรแกรมไปแล้วเนี่ยครับมันอยู่ยังไงมันจะอยู่อย่างนั้นเลย
ครับ โอเค
ครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ารถอ่ะใช้ไปเรื่อยๆมัน
เครื่องมันเก่าเครื่องมันเก่า
เครื่องมันเก่าขึ้นมันเกิดการสึกหรอขึ้นครับพี่
อื ม
อยากจะจูนเพิ่มอีกสักหน่อยนึงปรับอีก
อีกนิดนึง
นู่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยได้ครับ
แต่ที่เราคุยกันว่าโอเคมี remap ก็คือกล่องเดิมนะครับ piggyback ก็คือกล่องพ่วง
ครับ ครับ
แล้วก็ standalone พี่ถามนิดนึง
ครับ
อ้ำจูนได้หมดเลยไหม
จูนได้ครับพี่
ทุกกล่อง
ก็แทบทุกกล่องครับพี่
แทบทุกกล่องแทบทุกยี่ห้อ
ใช่ครับ
จริงไหมที่เขาบอกว่าในวงการนี้ คือคุณคือหนึ่งในเบื้องหลังของวงการนี้ค่อนข้างเยอะ
โอ้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะพี่
เหรอครับแต่ที่เท่าที่ทราบมานี่ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
เห็นสองบอกว่า dyno jet นี่คุณ dyno นี่คุณจองคนเดียวนะแทบเขาไม่ต้องรับ dyno คนอื่นเลยจริงไหมครับ
จริงครับ
นั่นก็หมายความว่าคือจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าที่ปัจจุบันที่ประสบการณ์ด้วยหรือเปล่า
ประสบการณ์ด้วยครับพี่
ฟังรู้เลยใช่ไหมว่าอาการนี้คือ เสียงมันเคกแบบนี้คืออาการนี้มันเป็นยังไง
ใช่ครับอย่างก่อนที่ผมจะจูนรถ 1.9 เนี่ยผมก็ซื้อเลย
ซื้อรถมาคันหนึ่ง
ซื้อมาลองเลยครับ
โดนก่อน
ลองก่อนครับ
เนียน
ใช่ครับ
รถแข่งทำให้ใครบ้างตอนนี้ความลับไหม
โห
ความลับไหม
ความลับครับพี่
พี่รู้จักไหมใช่ไหม
รู้จักครับ
รู้จักหมดเลย
รู้จักหลายคน
นะครับต้องบอกกันนะครับคือบางทีเห็นไปอยู่สนามมาเดินน้องน้องเด้งน้องเด้งดูให้เกือบทุกค่าย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือความสนิทส่วนตัว
ใช่ครับ
ลูกศิษย์บอกได้ไหมในวงการมีใครบ้าง
โหลูกศิษย์บอกองค์การ เอาเป็นว่าไม่บอกดีกว่าเอาว่ารู้กันดีกว่า
ความลับไหม ไม่บอกดีกว่า แต่เยอะ
เยอะครับเยอะครับพี่
เยอะใช่ไหมเยอะก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว หลังจากตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูคันนี้ตอนนี้กำลังโหลดไฟล์อยู่
ได้ครับ ใช่ครับตอนนี้โหลดไฟล์เสร็จแล้วครับพี่
โหลดไฟล์เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูว่า หลังจากตะกี้ที่ผมถ่ายไปตอนแรกเนี่ยที่พอดีมาช่วงจังหวะที่ขึ้นพอดี
ครับ
125 เดิมนะครับกับตัวนี้เป็น อิซูซุ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น
อีซูซุมุMU-X 1.9 ครับ
MU-X 1.9 ว่าโอ้ MU-X ขึ้นมาเยอะนะขึ้นมา 200คือเกือบเท่าโตโยต้านะ
ครับ ใช่ครับพี่
ทำไปเล่นแล้วเสียตังค์ไม่กี่ตังค์
ใช่ครับ
คือต้องบอกก่อนนะเมื่อก่อนนะกว่าม้าจะขึ้นนี้เขาบอกว่า ม้าละพันนะเมื่อก่อนสมัยนู้นเลยนะสมัยแรกนะเดี๋ยวนี้คือเสียเงินไม่กี่ตังค์
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ออกไปมีรับประกันไหมฮะ
มีครับผมก็จะประกันเรื่องงานจูนเนี่ยอยู่ประมาณ1 ปีครับ
จูนปีหนึ่ง
ใช่ครับแต่ถ้าอยากจะปรับเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรก็ดูแลให้ตลอด
เข้ามาดูให้ด้วย
ใช่ครับ
แต่คงไม่ได้ขึ้น dyno แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าจะขึ้น dyno ก็ต้องเดี๋ยวถ้าพี่ถามนิดนึงไอ้ที่คุณบอกว่าประมาณ 5,000 บาทเนี่ยรวม dyno ด้วยได้ป่ะ
รวมแล้วครับ
โอ้ ถ้าเราไปขึ้น dyno เองก็ต้องมี 2-3 พัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่รู้จักกับ dyno นะโดยทั่วไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ คือต้องบอกก่อนว่า ในราคานี้มันเบ็ดเสร็จหมดแล้วถูกไหม
ครับ
ขึ้นมาจนจูนจนพอใจแล้วไป test แล้วกลับมาจูนจนพอใจ
ใช่ครับ
ในราคานี้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่อาจารย์อ้ำบอกว่า 125 จะขึ้นมาเท่าไหร่ สดๆเลยนะ ไม่มีเตรียมกับคันนี้นะครับ
ได้ ได้
ก็คือ Isuzu Mu X
ครับผม
นะครับ คือตัวนี้ต้องขอบคุณนะครับอู่2ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เขาอุตส่าห์ยก dyno ให้เรานะครับคือไม่ต้องทำมาหากินแล้วนะสองคือพี่ขอยืมสัก2
ใช่ครับ
วัน <laughs> นะครับ ก็เป็นน้องชายคนหนึ่งเดี๋ยวว่างๆต้องมาสัมภาษณ์เขาเพราะจริงๆคือคนนี้ก็คือ มีรถครบทุกรุ่นเลยนะ มีหน้ายาวมี
ใช่ครับ 3,000 Pro 1.9 Pro
3,000 Pro มี 1.9 เอางี้ดีกว่า รถรุ่นไหนบ้างที่ 2 ไม่มี
โอ้โห ถ้าสองยังไม่มีก็น่าจะเป็นรีโวครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
รีโวสู้ไม่ได้หรอกถ้า ฝีมือยังเราพูดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยววันรุ่งขึ้นออกรีโวแล้วพี่ถามนิดนึงระหว่างเราขึ้น dyno เนี่ยมันจะเนียนกว่าไหมกับเราที่ไป
อ่า
test ที่ถนน
เนียนกว่าครับอย่างแรกเลยอ่ะมันดูในแต่ละรอบแต่ละย่านได้ในการจูนครับพี่
เนียนกว่า ติดตามชมครับ